วันนี้มีลูกค้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่หน้าร้านนะคะรถลูกค้าจะเป็นรุ่นรีโวเดี๋ยวลูกค้าก็จะมีตัวฟลัชชิ่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูช่างฟลัชชิ่งกันก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องหลังจากฟลัชชิ่งออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีสีดำเข้มแบบนี้เลย ช่างก็จะเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำมันเครื่องตัวใหม่กันค่ะ น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ จะใช้เป็นของแบรนด์ liquimoly ตัวนี้นะคะ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับรถที่เร่งมาสูงๆหรือว่าใช้งานมาเยอะแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะเลย ขั้นตอนนี้ก็คือช่างนะคะกำลังจะเปลี่ยนตัวกรองดีเซลให้ลูกค้านะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกจากน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ถ้าดำแบบนี้ก็ควรเปลี่ยนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่างเปลี่ยนกรองดีเซลกันค่ะ พิเศษจากทางร้านนะคะสำหรับลูกค้าที่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหน้าร้าน ทางร้านเนี่ยก็จะเติมน้ำยาล้างกระจกให้แบบนี้นะคะแล้วก็ฉีดสเปรย์ล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจองคิวหรือว่ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหน้าร้านก็สามารถติดต่อตามช่องทางท้ายคลิปได้เลยนะคะ